สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกแนวทางของงวดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นะครับผมบอกทั้งหมด 3 นอยนะครับ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ หลังจากงวดก่อนนะครับ งวดก่อน ผมให้ไป 36 ผมให้ไป 36 กับ 56 นะครับ เข้า 36 พิเศษเต็มๆนะครับ แล้วก็เข้าตัวรูดนะครับ ตัวรูดทั้งบนและล่างนะครับ ให้รูด 6 วันนั้นก็รับไปเต็มๆอยู่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกแนวทางเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเลขเด่นนะครับ ให้รูด 6 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ให้รูด 6 นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ จับได้ 2 ตัวนะครับ คือ0 06 กับ 36 นะครับ 06 กับ 36 นะครับ รวม 3 นอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม วันนี้นะครับ อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับให้รูด 6 ตัวเจาะนะครับ 06 กับ 36 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็มี แนวทางมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ